ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง KM Gamer อีกแล้วนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับทุกคน ก็ คือวันนี้นะครับผมอยากจะมารีวิว obby ของตัวเองครับ ไม่ถึงกับขั้นรีวิวหรอกอ่ามาเล่น obby ของตัวเองครับ ก็ทั้งหมดน่าจะมีสอง obby นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคลิปมันจะยาวเกินไปหรือเปล่าถ้าเล่นทั้งสอง obby แต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นสัก obby หนึ่งก่อนนะครับถ้าคลิปยาวเกิน เอาเดี๋ยวจะตก ถ้าคลิปมันยาวเกินนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะทำคลิปหน้านะ อีก obby หนึ่งวันนี้ผมจะมาทำ obby หนึ่งก่อน มาเล่น obby หนึ่งก่อน ก็คือผมขอบอกไว้ก่อนครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่น obby ผมนะครับ ก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปมานะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากเล่นด้วยหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่สำคัญที่สุดคือคอมเมนต์ชื่อมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป add แล้วก็ เดี๋ยวว่างๆก็จะ มันมีที่แชทใช่ไหมเออ เดี๋ยวว่างๆผมจะแชทใน Roblox นะครับ จาก ไอ ดี คุณนี่แหละ จาก ไอ ดี คนที่อยากเล่นนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะแชทไปบอกว่าผมว่างเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป แล้วก็พาคุณมาเล่นด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น obby ผมนะ ก็ก่อนที่จะให้ผมไปเล่น obby ของตัวเองก็ฝากกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลยข้างหลังนี้ไม่ใช่ obby ผมนะ นี่ obby ผมนั่นเอง <coughs> ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ ก็เป็น obby Easy Obby นะครับ ชื่อ Easy Obby นะอ้อลืมบอกไปนะครับว่าจาก map อะไร ผมก็เอ่อเกม Roblox ก็แหละ แต่ผมมาเล่นเอ่อ map ที่มีชื่อว่า Obby Creator อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ เรามากระโดดกันเลย ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะเนี่ย ผมก็ลุ้นอยู่เนี่ย นี่ Easy Obby ดูว่าจะ แบบ เอ่อ เหมาะกับชื่อหรือเปล่า อ่า อุ๊ย ตก เอ้ย ไม่ใช่ตก ตาย โอ้โห โอเค ชึบชึบ ชึบ นี่ เอาตาย เอาโอ้โห เพิ่งทราบรู้เลยนะครับว่าไปโดนเท้าไปโดนนิดนึงก็ตายแล้ว ชึบ ชึบ แล้วก็ ชึบ อุ๊ย อุ๊ย กลัวตุยอะ ชึบ นี่ <coughs> แฮม นี่ก็จะเป็นบันไดล่องหนนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางลื่นนะทุกคน ว้า เอาเกือบตก เกือบตกเลยทุกคน ก็คือ obby ผมก็อาจจะไม่ค่อยใส่สีนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ เออ ขี้เกียจนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นดาวใหญ่ดาวเล็ก นี่ จุด save มีน้อยมากเลย อันนั้นจะไปเส้นชัยแล้วนั่น ผมว่าจะเล่นทั้งสอง obby ดีกว่านะ อ่า แต่ว่า obby hard เนี่ย obby อันหนึ่งจะชื่อว่า hard obby ครับทุกคน แต่ว่าผมจะ <coughs> มีอันนึงผมจะไม่ให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ คล้ายๆ troll obby นะครับ แต่มันไม่ใช่ troll obby นี่นะครับ ก็เข้าสู่เส้นชัยแล้ว เอ้าเฮ้ย ทำไมเก้าเก้าอี้กลับด้านล่ะ เออ เออ อะไรวะเนี่ย อะไร อะไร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  ช่างมาเถอะ เดี๋ยวเราตัดต่อไป obby ต่อไปเลยครับนะเออ อ่ะอ๋อผมนึกว่าคน ผมพูดผิดเลยอ่ะ พอพอนึกว่ามันเป็นคนยังยังไม่ครับ มันเป็นปืนครับ ปืนหรืออะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปตอน obby ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ นี่เส้นชัยผมก็แค่นี้นะครับ อ่ะ ไปดู obby ต่อไปกันเลยครับ let's go นี่ obby ต่อไปผมก็นี่เลยครับ ก็มีชื่อว่า Hard Obby นะครับ ก็มีคนไลค์ประมาณสี่คน เออ ผมลืมบอกไปเลยว่า Easy Obby มีคนไลค์กี่คนก็ น่าจะสองคนนะ ถ้าไม่พลาดนะทุกคนนะ ทุกคนก็ย้อนคลิปกลับไปดูเอาเองนะครับ ว่ามีคนไลค์กี่คน โอเคไปเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า วิกระตุกเลย อ้าว อ้าว มือถือผมก็จะ lag หน่อยกระตุกหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ นี่ก็กระโดดไกลนะครับตามตามที่ผมบอกเลยว่า hard obby นะครับ ก็จะยากหน่อยนะทุกคน อาจจะไม่ค่อยยากมากนะ อาจจะไม่ค่อยยากมาก อ่ะ ไม่ค่อยยากจริงๆด้วย โอเค ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกัน ตายสามครั้งติดๆเลยเนี่ย โอเค ไปเดี๋ยวเรา ให้ผ่านไอ้ด่านนี้ก่อน ถึงเราจะพูด โอเคไป ชื่อ โอเค ผ่านแล้ว อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้เราผ่านเลเซอร์ครับ ด่านผ่านเลเซอร์ อันนี้ก็จะต้องกระโดดไกลเหมือนกัน ดูนะ อ้าว ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ให้ทำตามเทคนิคทุกคนก็ได้ <laughs> โอ้โห จะลอง hard obby ก็ยากตามที่บอก เออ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 เอาไม่เป็นไร ผมมีเทคนิคบอก ให้กดไอ้ล็อกตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกด ไม่ต้องกดก็ได้นะ โอเค ต่อไป เออ เออ ช่างมาเถอะ ไปปกติทุกคนก็ได้ อ้าว มา ผมจะไม่ขอไม่พูดเยอะ มันยากนะตรงนี้ โอเคมา เฮ้ย มันกระโดดไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอไม่พูด เออ ได้แล้ว อันนี้ก็กระโดดไกลเหมือนกัน ชิปนิดนึง เออ มันก็พอๆกันอันเมื่อกี้นั่นแหละ ชึบ นี่ โอเค อันนี้ก็ไม่มีจุด save ยัง เออ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับ โอ้โห ดูตรงนี้ได้จะร้องไห้ โอเค ได้แล้ว อันนี้ก็ต้อง เออ ดีๆหน่อย มันเป็นบล็อกที่เล็กมากๆ hard ของแท้ เอ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ขอคลิกโกงนิดนึงนะครับ ผมขอใส่จุดจุด checkpoint ให้หน่อย ก็ทุกคนอย่าว่าผมนะครับ ว่าทำไมต้องใส่ checkpoint ให้ด้วย ผมก็ใส่ checkpoint ไง ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่หรอ ใส่ checkpoint เผื่อมีคนอยากมาเล่นเนี่ย ก็จะได้มี checkpoint เอ้ย checkpoint อะไรล่ะ จะได้มี checkpoint กัน เอาใน checkpoint เอานี่ไง นี่ กด copy แล้วก็มาวางครับ เพราะว่ามันยาก ขนาดผมเองก็ยังยังว่า obby ของตัวเองยากเลย มันยากจริง อ่ะโอเค ผมก็กลับไปอยู่ที่เดิม ผมไม่ได้โกงอะไรเยอะ ผมโกงแค่ว่าใส่ใส่ checkpoint ผมเป็นคนคนดีไง อืม ผมเป็นคนดี อ่ะโอเคเสร็จแล้ว เราก็ไปอยู่กัน อ้าวช่างเถอะ โอเค กลับมาสู่ checkpoint เหมือนเดิม แล้วก็ มันนานมากเลยนะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ไปปุ๊บ นี่ โอเค แล้วก็ได้มี check checkpoint สักที จะได้ไม่ต้องไปกระโดดใหม่นะครับ ไอกระโดด ไอเด็กไอกระโดดไก่อะมัน มันลื่นเลยยังไงครับเนี่ย นี่ โอเค lag มากเลยอะเสียวเล่นตรงนี้ แล้วมือถือ lag อะจะร้องไห้วิมือถือ lag มากหันหน้าจอแบบมั่วๆซั่วๆหน่อย มือถือ lag สุดๆ ตายอีกแล้ว โอเค ช่วยผมด้วย ผมร้องไห้แล้วนะ ถ้าผมไม่รอด โอ้โห มันจะนานเกินไปเลยนะ ขนาดเจ้าของ obby ยังเล่นไม่ได้คิดดู โอเคมา เออ เออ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  มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคมาผมขอไม่พูดเยอะนะครับ มาผมจะเงียบ ผมจะเงียบ มาเลย ขอเงียบนะครับ <coughs> ไว้ก็ตก เงียบก็ตกอยู่ดี เฮ้ย ยากมาก มันทำอะไรครับเนี่ย ช่างมันเถอะ เราเล่นปกติของเราดีกว่า มา เปิดปู เปิดปู มาหนะมูขอลองอันนี้ดู มันตกอยู่ดี เออช่างเลยผมเล่นไม่ถนัดนะครับแบบนี้ ผมชอบเล่นแบบนี้มากกว่านะครับ แบบนี้แบบนี้ อ่าใช่ เสี้ยว นิ้วตีน โอ้ my god มันแหลกมากๆเลย ผมก็จะพยายามครับ จะพยายาม พยายาม เออผมว่า ผมขออันนี้สักนิดนึงนะครับ ขอปรับนิดนึง ขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปรับให้ใหญ่สักนิดนึง ขออนุญาตปรับนะครับ ใหญ่นิดเดียวเอง อ่ะแค่นี้ แค่นี้พอ แค่นี้พอ อ่ะ แค่นี้พอ ผมก็เป็นคนดี กลับมาอยู่ที่เดิมไง <laughs> เออ อะไรกันครับเนี่ย เอ้ย มา เอาเป็น pro player เลยกัน ในเมื่อผมก็เคยบอกว่า ผมคือโนหนึ่ง obby ปรับให้ใหญ่ก็ตกอยู่ดี มาโนหนึ่ง obby ต้องมาให้ได้ นี่ นี่โนหนึ่ง obby ของเรา โอเค อันนี้นะครับ ผมจะไม่บอกนะครับ ว่าผมเลือกอันไหนนะ เพราะว่าผมจะให้ทุกคนที่มาเล่นนะครับ ให้เลือกเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ ขอตัดก่อนเลย ที่ผมบอกว่าให้เลือกนี่มันผมอยากให้เลือก checkpoint นะครับ แต่ว่าผมจะไม่บอกนะว่าอันไหนเช็คอันไหน checkpoint นะครับ โอเค ผมก็ได้เลือกแล้วไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมก็ขอตัดด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมี มุมหลอกนะครับให้ทุกคนเล่นเอาเองนะ โอเค ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ว้ายไม่ถึง ขอตัด เอาผมนึกว่ามันจะไปที่ checkpoint ข้างล่าง เออก็ยังชั่วที่มันมา จริงๆผมไม่ได้ตัดต่อแล้วผมมาเล่นนะ คือผมไม่ได้บินมานะครับ ผมโดดโดนไง โดน checkpoint แล้วมันก็ได้ นี่อันนี้ก็พอๆกันอันข้างล่างเลยนะครับ จะปวดมากเลย โอ้ย อันนี้มันสร้างขึ้นมาเองครับ อันบล็อกเล็กๆ ไม่รู้ว่าจะสร้างทำไมเหมือนกัน สร้างให้ชม ให้ชมอะไรล่ะ ให้สม ชื่อว่า hard มั้ง <laughs> ทั้งที่ตัวเองก็เล่นไม่ค่อยเป็น ทำไมวันนั้นผมเล่นได้ล่ะ ไม่เป็นไร ขอเงียบ ขอเงียบนะครับ เออ ตกอยู่ดี โอเค ไม่เป็นไร เออ เออช่างเถอะ ไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย เออผมว่าผมขอทำแบบนี้แล้วกัน เทคนิค pro player <laughs> ใช่ แล้วมันก็ใช่ด้วย เอ๊ะโดดปกติดีกว่า น่ารำคาญจุดนี้มากกว่าจะไปเส้นชัยได้ มา โบยจะร้องไห้ โอเค โอเค โอเคมา อันนี้ก็ checkpoint ธรรมดานะครับ ส่วนอันนี้ ให้ทุกคนเลือกอันที่ถูกนะครับ แต่ผมขอตัดต่อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนที่มาเล่นเลือกเอาเองนะครับ โอเคไป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดต่อแล้วผมก็ได้เลือกแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ขอตัดต่อเหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนหาทางเอาเองนะครับ ว่าจะไปยังไงนะครับ อันนี้นะ ผมอยากให้ทุกคนหาทางเอาเองนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยว่ากระโดดไปยังไง ยังไงก็ไม่ถึงแล้วอ๋ออะไรเนี่ยวิ Hello Win อะไรเนี่ยช่างเถอะผมน่าจะไปเขียนมั้งแต่ไม่ต้องสนใจนะครับ มันไม่ใช่ความลับอะไรเลย เพราะว่าผมก็เขียนมั่วๆอ่ะอันนี้ให้ทุกคนหาทางข้ามไปเองนะครับ ผมก็ขอตัดต่อด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค โอเคนะครับ มีสามด่านนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนทำเอาเองนะครับ หาทางเอาเองนะ ก็อย่าโกรธนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่เสมอนะครับ วิธีการมานะ ก็ลองคิดดูนะครับว่ามีบล็อกล่องหนหรือว่ามีบล็อกดัน มีมีเลเซอร์ปลอมอะไร อ่า ก็หาทางเอาเอง อ่า นี่ก็ไปสู่เส้นชัยครับ อาจจะสูงนิดนึงนะทุกคนนะ อ่า นี่ นี่ก็จะเป็นเส้นชัยนะครับ คือโคตรโหด ก็จะมี checkpoint ตรงเส้นชัย นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไป วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมสร้างอะไรนะครับ ผมน่าจะสร้างประมาณนบใส่หมวกคริสต์มาสอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมสร้างผิดแน่เลยนั้นอะเออช่างเถอะ โอเค ก็ตัดไปตอนอยู่หน้า obby แล้วกัน โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนนะ ก็ผมได้เล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น obby ของผมนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ว่าอยากเล่น obby hard หรือว่า easy นะครับ แล้วก็ เขียนชื่อ Roblox ด้วยนะครับ อ่า เขียนชื่อ Roblox ด้วยนะ อ่า เขียนชื่อใน Roblox ของทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไป add แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะแชทเข้าไปในเกม Roblox นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวผมจะแชทไปนะครับ เพราะว่าในเกม Roblox มันแชทได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกระทืบไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ทุกคนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายยูฮูอุ้ยเอ้ยยูฮูบ๊ายบายครับ โอเค